สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า Good morning วันนี้จะมารดน้ำต้นไม้ ถึงแม้ว่าเราจะเห็นว่าฟ้ามันครึ้มครึ้มฝนจะตกหรือไม่ตกแต่ยังไงก็ต้องรด เดี๋ยวกลัวเขาจะตาย นี่พริก พริกที่เรา เอ้ยมันงอกแล้วว่ะ เฮ้ยพริกงอกพริกงอก พองอกเสร็จเดี๋ยวเราเอามาใส่ดินกัน นี่ สาระแหน่เราจะตายแล้ว อันนี้ผักแพรว <laughs> อันนี้ยังไม่งอกเลย โอ้อันนี้งอกแล้วเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่งอกแล้วงอกแล้ว อันนี้ก็งอก นี่ก็งอก อันนี้ก็งอกแล้ว โอ้ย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 งอกงอกงอก อันนี้คุณเธอขาเด็ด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 อ่า อืม อันนี้ก็งอก เฮ้ย งอกอ่ะ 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 ดีจังเลย งอก โอเค อันนี้ก็งอก อ่า แหนแดง อันนี้ก็เริ่มตายบ้าง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จ้า งั้นแค่นี้ก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ